สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ หม่องนี่อีสานสายเลาะอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ยังอยู่สวนทุเรียนหม่องเก่าอยู่พี่น้องเอาเป็นคลิปสองต่อพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งแนวผสมผสานนะครับมื้อนี้ ว่าหันเบิ่งแต่ทุเรียนแล้วครับนี่เราสวนเราเฮ็ดหลายอย่างครับก็เลยต้องตัดเป็นสองคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นี่เรามีซื้อสวนเราเด้พี่น้อง สวนสุขใจพนะเราว่า มันก็เป็นตาสุขใจอยู่ดอกพี่น้องเบิ่งมุมกว้างก่อนครับ เอาไปครับไปหาเจ้าของเรา ทางเข้าสวนแล้วนี่ก็ มีโดมมีซุ้มเด้พี่น้องซุ้มเป็นต้นมอนเนาะ มอนกินหน่วยกับซุ้มดอกไม้อีหยังบุเนี่ยผมบ่รู้จักพี่น้อง เขาของก็เริ่มโครงการด้วยครับเริ่มได้ปีเดียวได้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว การเกษตร ผสมผสานแบบพอเพียงนี่ครับแต่ว่าคิดว่าบ่พอเพียงดอกพี่น้องการลงทุนบ่ธรรมดาเด้ครับการเกษตรซุมื้อนี่ เบิ่งบรรยากาศรอบๆโอ้ย ขออภัยในมือความเร็วมือผมคือเก่าแล้วครับผมหมุนไว้พี่น้อง นี่พ่อเจ้าของแล้วครับ คนเก่าคนเดิมแต่ว่าจำชื่อเราบ่ได้แล้ว
ครับสวัสดีครับ
เอาหน้าสวัสดีครับเอาหน้าไม้เอา
ครับครับสวัสดีครับ ครับ
นี่ครับเป็นเส้นมาลงมายางอีกแล้ว นะครับเป็นเราต่อไม้กัน
ครับ
นี่ครับไปหน้าที่พาชมสวนอย่างเนี้ยแบบเกษตรผสมผสานเนี่ย
ครับพา เบิ่
อ๋อแนะนำไหมครับ
งองุ่นก่อนนะครับเนาะ
มันคนละคลิปอ๋อแนะนำไหม
โอ้ครับผม ครับสวัสดีครับผมสมสันทองราชครับ อยู่ บ้านบางม่วงหมู่5ตำบลโพงาม อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ
นี่แหละครับ
ถ้าคลิปนี่ก็เรามา
เอาสิพาเป็น
สิพาเบิ่ง
แบบแนวผสมผสาน
แบบเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ
ว่าหันเบิ่งทุเรียนแล้วเนาะ
มี ครับ
โอ้แต่ว่าสวนเรานี่ก็นักอนุรักษ์อย่างเนี้ยบุนี่ต้นไม้หายากทั้งหลายตัวนี้
ครับเป็นคนมักต้นไม้
พูดนะครับเบิ่ง โอ้เอา มักต้นไม้ละค่อยเฮ็ดเกษตรได้เนาะน่าเนาะ
ครับ
จะเข้ามานี่เด้มันคืออหย่างนี้นะโรงเรียนอหย่างเจ้าเนี่ยข้างอย่างเนี่ย
กำลังทดลองปลูกองุ่นครับ
โอ้ปลูกองุ่น
องุ่นไรเม็ดพันธุ์บิวตี้ซิเลตกับแบ็กโอปอ้
โอ เอาปลูกองุ่นพร้อม
ครับ นี่ครับเรียนกำลังว่าที่ว่า
นั่นมันยัง
อันอินทผลัมบาฮี เนื้อเยื่อ
อินทผลัม
ครับเนี่ยกำลังให้มัน
โอ้ยสิเอาทุกอย่างทุกแนวด้วยสันครับนี่มี
ครับให้มันออกกัน
อันนี้ต้นอย่างคือคุ้นๆเห็นนะต้นอย่างที่นี่
ต้น
คือซื้อบ่ออก
เบญจมาศ
เนี่ยโอ้แมนบ่ได้เนาะ โอ้พอครับเรามักนักอนุรักษ์เอาองุ่นแล้วของก็เริ่มปลูกใหม่ๆเลยดินะเนี่ย
ผมก็เริ่มปลูกครับลงได้ ยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับเนี่ย
เนี่ย
ครับสั่งพันธุ์มาจากบ้านแพ้ว
โอ้เอา โอ้สั่งจากต้นตำรับเลย
ครับสั่งทั้งเคอรี่มาเพิ่นมาส่งเพิ่ง
ครับ ไปแล้วพ่อต้นองุ่นแล้วที่แรก
มาส่ง ครับ
ส่วนเราสิมีอย่างให้เบิ้งแน่เบิ้งพี่น้องอันนี้เด้ต้นอย่างไร นี่ก็คุ้นๆกระทกลก
นี่ กระทกลก
นี่อันนี้ก็เป็น
ครับ เป็น ครับ
หมากองุ่นคือเก่าโอ้อันนี้เด้ครับต้นทุเรียนขายพันธุ์ที่เนี่ยหรือจังใดครับเนี่ย
ครับ นี่ทุเรียน จะไปลงอีกแปลงนึงครับ
โอ้ที่ว่าเอาลงไปอีกแปลงนึงนะ
ครับกำลังเดี๋ยวนี้กำลัง เตรียมบ่อน้ำอยู่กำลังเฮ็ดบ่อน้ำอยู่ครับ
โอ้ นี่พี่น้องเราเตรียมพันธุ์ไว้เลย
มีหมอนทองกับ กัมพูซันคิง
หมูซานคิง
ครับ
โอ้เอามาเฮ็ดเจ้าของเองบ่ได้ขายแมันบ่
ครับ บ่ได้เอา
เอาขายให้เราพาชม
ขายแล้วครับ เอาไว้ถ้าอันปลูกของเจ้าของ
ครับเราสิพาไปเบิ่งอย่างนี้มีอย่างนี้นะอันนี้คอกอีหยังครับนี่
กำลังสิลงอีกแปลงหนึ่ง นี่กบครับ
โอ้เบิ่งกบอีกแล้วพี่น้องโอ้หุ่นกำลังเต้นเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวนะเบิ่งกบก่อน
กบ
การเกษตรผสมผสานอู้ใหญ่ล้วนแม่น่านี่แม่
ครับ เลี้ยง ครับ เลี้ยงไว้เพื่อ
ว่าพี่น้องเห็นกบบ่ครับ
ปากเพื่อท้อง
โอ้เลี้ยงกินเองติ
ถ้ามีคนซื้อก็ขายครับ
เจ้
มี
อ๋อ
ที่ก็ คนในหมู่บ้านนะเพิ่นมา
บ่อนี่เลี้ยงจากโตนี่นะเบิ่งพี่น้องเห็นบ่
กบ 500ตัวครับ
ป้าถ่ายว่าตัวบ่อบักใหญ่บ่เออัดเลยเนาะ
ครับ
เลี้ยงได้จากเดือนแล้วครับเนี่ย
เขาเดือนที่4แล้วครับนะ
โอ้พอไข่รู้สันแม่ว่าตัวใหญ่แล้วเด้พี่น้อง5 โต6 โตโลแล้วเนาะ
ครับ ก็มีเพิ่น มาซื้อ ครับมาซื้อเรื่อยละ
อ๋อขายโลละจากบาทครับกบนี่
ตอนแรง กบ120ครับ
โอ้โตกบราคาแพงด้วยสันน่ะ
ครับ
แต่ว่าย้ำธรรมชาติจังซี่มันบ่ถึกหรือครับ
ครับ กบ
นี่อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนอีกแล้วนะเนาะ
ครับทุเรียนมันปลูกแซมมันแซมเงาะ
โอ้นี่ก็เป็น พืชผักสวนครัวใส่เงาะปลูกเงาะพร้อมเตะ
ครับ ครับมันเงาะมันตายแล้วผมก็เลยเอา
โอ้เอาเงาะ
มาปลูกแซมทุเรียน
มีเงาะมีกล้วยนี่ติเงาะอ่ะ
นะครับนี่เงาะน่ะ
โอ้เราเอาทุกอย่างเลยได้พี่น้องบ่แม่นเอาแต่ทุเรียนนี่ครับนี่
เงาะมีอยู่ประมาณ20กว่าต้นแล้ว
พุ่นน่ะ20กว่าต้น
ครับ
แต่เงาะนี่เป็นไว้ก็ทุเรียนได้ครับหม่องอื่นที่เพิ่นปลูก
แต่
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศสวนก็เนาะเนาะ
เงาะเพิ่งได้เห็น
โอ้เป็นเงาะเบิดตีนั่นน่ะ
10เดือน เงาะเขา
เงาะอินทผลัม
ฟังนี่เป็นเงาะอินทผลัม
พี่น้อง
ต้นใดมันตายก็เอาอินทผลัมมาแซม
มอง เนี่ยครับเบิ่งดูแล้วก็มีอ้อยดีนะ
อ้อยคั้นน้ำครับของสุพรรณบุรี
อ้อยคั้นน้ำ
สุพรรณบุรี 50นะ
พี่น้องกว่า ว่าผมไปไทยทุเรียนอยู่พุ่นเลยครับมุมทางพุ่นบัดนี้เป็นแนวผสมผสานเนาะเป็นกล้วยเป็นหมากเงาะ
ครับ
หมากเงาะแล้วมีอย่างเนี้ยทั้งบนหน้าผู้
มีสมโอครับ
โอ้สมโออันนี้คอกยังอีกสัญญา
อันฟังนี่คอก ปลาดุก
คอกปลาดุกอีกครับพี่น้อง
ปลาดุก
โอ้เอาทุกอย่างแท้เลยพี่น้องเราอะ
ปลาดุก
แล้วก็
บ่อนี้ยังบ่ได้ขายหรอกเนี่ย
เกษตรผสมผสานตัวแท้โอ้ยมาปิดดีเลยครับยังได้เห็นตัวปลาดุก พี่น้องเห็นบ่ผมบ่เห็นดอก บ่ต้องเบิ่งดอกครับปลาดุกละเลี้ยงได้โดนหน่อยทีครับปลาดุกอะ
ปลาดุกบ่อนี่หัวก็ได้เดือนกว่าๆนะครับ
โอ้เดือนกว่าๆ
ครับ
ปลาดุกอยู่แถวบ้านเจ้าโลละจากบาทครับ
ขายเอาไปขายให้ร้านค้าขายส่งให้เพิ่นโลละ65
โอ้ได้ราคาดีด้นไหมขนาดราคาส่งตีอ่ะ
ราคาส่งเพิ่นเชือดให้เพิ่นพร้อมนะครับ
โอ้ต้องเชีย
จับแล้วก็เชือด
ตีเพิ่นพร้อม
ครับเชือดคอแล้วก็บั้งเพิ่นเถอะไปย่างเลยนะตอนเช้า
โอ้เอาแม่ค่ะบ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ
ครับไม่ค่าบ่มีเวลาตามไปกินผมก็ขายถ้าขายส่งโลละ55
ครับ โอ้อันนี้หมากส้มโอตีนั่นเนี่ย
สมบูรพันธุ์
ลองดูครับส้มโออ่ะ
ทับทิมสยามครับ
โอ้เราเน้นแต่ของดีๆทั้งนั้นตัวนี้พี่น้องเลย
ทับทิมสยามมีอยู่ประมาณ
ก็จะเป็น ผักสวนครัวเป็นหมักฮุงเนาะ
9ต้น 10ต้นนี่แหละครับ
หมักฮุงผักสวนครัวนี่หลายโพด
ปลูกแซม ครับ
ของเนี้ยผสมผสานโอ้ลงทุนเอาดินมาปลูกโดยตรงที่หน้านี่แม่
เอาดินมาใส่ตะกี้มันต่ำมันน้ำมันขังเนี่ยผมก็เลยเอา
โอ้
จ้างรถเพิ่นเอาดินมาใส่
ทั้งนี้ครับเป็นอย่างร่องน้ำตินะ
เป็นร่องน้ำเป็น
โอ้เอาไปเบิ่งร่องน้ำดูมีอย่างแน่ร่องน้ำครับ โอ้ร่องน้ำกัน
ครับมี
น้ำปลาติ
ขุดอันเป็นของ
โอ้
ล่อแดนนะครับที่ว่าอาศัยว่าเลี้ยงปลา
โอ้ ของ
มีปลานิ้นปลาตะเพียน
โอ้ของเลี้ยงปลา
ครับ
มีปลาไปทางใดเบิด
ปลาเพราะว่าผมให้อะ
โอ้หัวครับของรอบ
ครับ
อ้อมทีเนาะหน้าเนาะเอิ้นเนาะ
ครับ
ไปครับชม
มันมี
ขันอันใดแนวผสมผสานนี่คือชมอย่างเดียวพี่น้อง
ปลาครับ ครับ อันนี้
พาชมสวน
มันก็มีมะพร้าวน้ำหอมแต่น้ำ
โอ้เอา
พร้าวน้ำหอม
มือใหม่เด้ครับมือใหม่ใจเอาหมดนะ
ครับ
ทุ่มปีเดียวเบิดงบประมาณหลายปันไดแล้วครับเนี่ยถามเบิ่งในเพียงเนี่ย
โอ้เบิดหลายอยู่ ตั้งแต่วางทอกับ ที่บ่เข้า
ครับ
60,000 70,000แล้วผมแต่ท่อสปริงเกอร์นี่ไหม
โอ้ ครับแต่ท้อนะ
ครับ
เราซื้อพันธุ์อีกเนาะบัดเนี่ย
พันอีก
เห็นบ่พี่น้องการเกษตรอ่ะ
ซื้อ
ขันบ่มีเงินก็เฮ็ดยากคือกันเด้เนาะหน้าการเกษตรเนาะ
ซื้อทุเรียนมาช่วงแรกคือพันธุ์ทุเรียนมาผมไปเอาจากอำเภอขลุงมันเนาะ ซื้อมา20,000กว่าบาท
อ๋อ
พันธุ์ทุเรียนน่ะ
ครับ
20,000กว่าเราก็มาซื้อ ปลูกแซมอีกจังสมโอจัง
นี่ก็ส้มโอ
ครับ
จริงพันธุ์ส้มโอ นี่ก็แพงอยู่บ่แม่นหรือจริงละจากร้อยครับซื้อมา
ต้นละ 100ครับ
โอ
พันธุ์ซื้อพันธุ์มัน้มา
นี่ก็กล้วยอีกกล้วยได้ซื้อบ่กล้วย
ครับ กล้วยก็ซื้อครับ
พูดนะ
กล้
การเกษตรจะไปคิดว่าสิหมูครับ
วยนี่ ต้นละ12 บาทสั่งเขามาให้สั่งเขามาส่งมาจากจังหวัดเลย
โอ้ สั่งมาคือกัน
ทางมาจากจังหวัดเลยครับ
นี่ครับ โลกยุคออนไลน์พี่น้องอยากได้หยังแค่เขากดสั่งอย่างเดียวหมดนะ
ครับโทรสั่งเราเพิ่นก็เอามาส่งเลย
โอ้บักส้มโอก็งามไว้ครับบักส้มโองามไว้ปลูกพร้อมกันกับทุเรียนบ่ครับนี่
สมโอเพิ่งได้10 เดือนนะครับนะครับสมโอ 10 เดือน
เนี่ย โอ้ใกล้จะได้กินหน่วยแล้ว3 ปีก็ได้กินหน่วยครับท่าน
ครับ
นี่โอ้อันนี้ก็
เนี่ยลองกองนะ
ลองกวางก็เอาอีก
ลองกองมันมีอยู่4-5 ต้นนี่ละ
เอาเราลองทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยครับ
ลองปลูกเบิ้ง
แต่ว่าดิน
ที่ว่าไปสั่งพันธุ์มาจากกันสั่งพันธุ์ทุเรียนมาจากอำเภอขลุงแล้วก็เลยเห็น
โอ้ ครับ
ลองกองก็แล้วเอามาแซม
เอามาลองเบิ่งเนาะ
ครับเอามาแซมไว้
มันบ่เคยมีคนเฮ็ดครับเราก็เลยลองโอ้เนี่ยปลาบ่อนเต็มอยู่ครับนี่
4-5 ต้นครับ ลองมันก็น่าสนุก ครับ นี่แหละในคลองนี่ก็มีพวกปลานิลปลาตะเพียนนะครับ
ปลา โอ้แต่ของนี่ก็เลี้ยงปลาได้หลายเลยพี่น้องตลอดแนวเล่นบ่ครับนี่
ปลานิลปลาตะเพียน ครับตลอดแนวแล้วนะครับ
ว่าครับเบิ่งปลาดู การเกษตรครับ มีกินมีใช้เหลือก็ขายมันหมดนะ
ครับพอได้
แต่ส่วนมากก็ขาย
ขายก็ให้
พวกครับเบิ่งบังฮุงนู้นพุ่นตำเข้าไปครับตำส้มผู้ใดมักตำส้มอ่ะ
พอ บางทีก็ให้ลูกให้หลานเพื่อ ลูกหลานเขามาหาก็
โอ้ปลา
ให้ลูกให้หลานได้กิน
มีปลามีกบมีปลาดุกพร้อมนี้ครับนี่ปลานิลปลาตะเพียน โอ้กินเข้าไปครับอาหารบ่ขาดแคลนด้วยสนานี่แม่
ครับ
เห็นกินเองก็เหลือกินแล้วเนาะ
ครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งบังฮุงต้นนี้เด้อพุ่น
ปลูก
เดี๋ยวต่อไปหมักทุเรียนเราสิเป็นพืชเศรษฐกิจเด้ครับช่วงนี้ก็สิขายเป็นกล้วยขายอ้อยคั้นน้ำก่อนดีนะช่วงนี้
ครับ ขายอ้อยคั้นน้ำครับอีกเดือน รอบปีใหม่กล้วยก็ได้ตัดอะครับ
ครับโอ้นี่ครับ
ท่านผู้ใดสนใจก็มาได้ครับกล้วยหอมทอง
โอ้อันนี้เป็นทุเรียนรุ่นน้อยที่ว่าหันบ่ได้เห็นนี่พี่น้อง
อันนี้รุ่นน้อยครับเนี่ย
นี่รุ่นน้อย
อันนี้เพิ่ง
ได้จากมือแล้วรุ่นน้อย
ได้ที่เขาเดือนที่3นะครับเนี่ย
เดือนที่3
ครับ
เพราะว่าบางหันไปท้ายรุ่นใหญ่เลยเนาะ
ครับอันนี้เพิ่งลงเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดอีกทีเนี่ย โอ้แล้วบ่ปล่อยเนี่ยที่ว่างเลยพี่น้องเบิ้งเบิ้งก่อนครับ หมุนหมุนยางซ่ายพี่น้องเบิ้ง นี่ออกแนวผสมผสานนี่ครับนี่
ครับออกแนวผสมผสานฟังเนี่ยครับ
อ๋อเป็นข้าวโพด
ครับ
ข้าวโพดใบใหม่เบิดแล้ว
ข้าวโพดมันไม่ได้รักษา
เจอดินใหม่
ครับ
โอ้ผลพี่น้องยาวอาดลาดเลย
ก็ที่ปล่อย แล้วนะที่เอาที่ได้เอาอ้อยมาแซมเอา
โอ้การเกษตรอยู่ บ้านสวนจังซี่มีจากไรนะการเกษตรเจ้าเนี่ยเฮ็ดจากไรเนี่ย
ทั้งหมดที่ทั้งหมดนั้นหาไร่ครับ
หาไร
ครับทั้งปลูกบ้านนั่นมันละ
ปาดหาไร
หาไร่ที่หาไร่
หาไรมันหลายโพดพี่น้องกันผู้ใดมีไรเดียวก็เฮ็ดว่าพอดีแล้วเนาะน่าเนาะ
เนี่ยพวกนี้ก็
โอ้อันนี้ก็เป็นร่องคูเป็นทุเรียนร่องคูพี่น้อง
ลองคู นี่ผมก็ได้3 เดือน
โอ้เบิ่งสวนเราดูพี่น้องงามบ่ครับมีแต่ต้นหมาก
3 เดือน 4 เดือนเท่า
ต้นกล้วย ไปหน้าไปทั้งใดอีกโอ้ผลไม้มีอย่างเนี้ยก็น้ำมังคุดก็มีนี่นะ
นี่มังคุดเมื่อกี้ต้นนะครับมาปลูกลองเบิ่งแซมช่วงว่าไปซื้อ
อ๋อมังคุดบ่กี่ต้น
พันธุ์มาจากกันอำเภอขลุงแล้วเห็น
ครับ
มีมังคุดก็เลยเอา
เอามาลองเบิ่ง
ติดมาต้น 2 ต้นกับลองกองแน่
บ่ต้องให้ไผตัวได้เนาะ
ครับลองเบิ่งปลูก
เอาครับเบิ่งดูเกษตรกรนะ
มาปลูกแซมไว้นะ
มือใหม่เด้ครับเนี่ย
มันได้สิได้กินบ่เนาะสนอกก็เลยเอามาเห็นเพิ่นเอามา
ได้กินครับมันต้องได้กินแล้วหน้า
ลองมา ครับก็เลยเอามาปลูกแซมลองเบิ่ง
พี่น้องตั้งแต่ไทยมานี่เห็นผลไม้อีหยังในสวนนี่เนี่ยครับหลายอย่างอยู่เด้ครับนี่
สมเขียวหวาน
ผมคิด <laughs> ส้มเขียวหวานก็มีอีก
พันโชกุน
โอ้ส้มโชกุน
ครับสมโชกุน
ว่าโอ้พวกพี่น้องพวก
มาปลูกแซมไว้ทั่ว
เอาละครับเราที่กินผลไม้แปลกๆก้อนมัว
เพราะว่า ทุเรียนสิได้กินหน่วยก็เลย
โอ้เอา
สมเขียวหวานบางต้นมันก็ได้ซิมเบิ่งหน่วยแล้วนะปีบางหันผ่านมาบางหันน่ะ
ครับ โอ้ เนี่ย
มันตกแรงบางหันน่ะ
มันเป็นหน่วยแล้วหรือทำไง
เป็นหน่วยครับ
โอ้หมักส้มเป็นหน่วยได้ซิมดาวพนาพี่น้อง
ครับ
ดูบรรยากาศสวนเรารู้ว่างันมาจากพุ่นเลยครับผมบ้านสวนเราหัว
เพราะว่าสมเขียวหวานนี่
หลังคาเขียวงามเลยครับ
พอเขาปลูกปุ๊บเนี่ยมันก็สิเป็นดอกมาทันทีแล้วนอกจากเขาที่เด็ดทิ้ง
โอ้ นอกจากสิเด็ดทิม
บ่อยากให้มันติดซื่อๆครับ
อันนี้เป็นทุเรียน
สมเขียวหวานเนี่ยเป็นหน่วยไว้
ต้นคู่เนาะ
อยู่นั้นต้นคู่ครับลองทดลองเบิ่ง
โอ้แต่กล้วยแต่นี่ก็ย่างหลายแล้วเว้ยนี่แม่กล้วยนี่แม่ ลองดูพี่น้องกล้วย จำได้ว่าหน้ากล้วยจากต้นปลูกไว้นี่
กล้วย
ก็ครับเบิ้ง กล้วยย่างหลาย
หอมทองประมาณ600 ต้น600 กว่าต้นครับ
พวก กล้วย600กว่าต้นเป็นกล้วยพันธุ์หยังครับ
หอมทองครับหอมทองปทุม
กล้วยหอมทอง ก็เลยอยากกินกล้วยหอมทองขึ้นบ่ออกกับเบิ้งคลิปนี้ก็
หอมทองปทุมครับ
โทรมาหาเราเลยครับนี่
ถ้า อยาก ซิมอยากกินก็มาช่วงประมาณหลังปีใหม่อะครับกล้วยก็สิเริ่มได้ตัดช่วงหลังปีใหม่แล้วครับ
หลังปีใหม่ เอาใกล้แล้วสิพี่น้อง
หลังธันวาครับ
หลังปีใหม่แล้วพี่น้องเด้อเดือน
กล้วยพวกนี้สิได้ตัดหลังธันวาแล้วครับนะ
มกราธันวา เอาครับนี่ครับพายางชมสวนมาจันเมียแล้วพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปชมสวนนะครับเพราะว่ามันหลายอย่างเราต้องเจาะตรงฟันธงเนาะนะเนาะ
ครับปลูก
เอาคลิปผู้ใดมากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเนี่ยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ